ก็เด็กๆเนี่ยชอบดูหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงที่ฉายอยู่ชาวบ้านเนี่ยเขาบวชลูกชายทุกบ้านเลย เขาบอกว่าจะให้แม่ได้เกาะชายผ้าเหลือง เมื่อเราโตขึ้นเราจะบวชให้แม่เราบ้าง ก็เลยตั้งใจจะบวช ผมเองไม่เคยนั่งสมาธิเลย ศีลแปดก็ไม่เคยถือ แต่ภาพวันนั้นที่ผมนั่งสมาธิอยู่ที่วัดเนี่ย วันนั้นน้ำตาผมไหล และผมคิดถึงความลำบากของแม่ พี่น้องสามคนต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาส่งให้ผมได้เรียนหนังสือ แค่นั่งสมาธิเฉยๆเนี่ย ถ้าผมทำไม่ได้ก็เป็นคนใช้ไม่ได้แล้ว พอใจหยุดแค่นั้นเอง มีความสุขมาก โอ้ ความสุขแบบนี้มนุษย์ทุกคนต้องแสวงหาแน่นอน จากวันนั้นเนี่ยทำให้ผมพลิกจากคนมิจฉาทิฏฐิให้เป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ รักบุญกลัวบาป ผมอยากให้ลูกผู้ชายทุกคนต้องบวชให้ได้
ลูกเอ้ย บวชให้แม่นะลูกนะ ขอโอกาสให้พ่อกับแม่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์สักครั้งหนึ่งเถอะ บวชให้แม่นะลูกนะ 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 บวชให้แม่นะลูกนะ